สวัสดีครับทุกๆคนเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำคอม meta หรือคอมไต่แรงนั่นเองนะครับ3คอมแต่ว่าผมอาจจะไม่มีตัวอย่างนะครับ ยังไม่มีโอกาสที่จะได้เล่น meta นั่นเองนะครับ อาจจะเป็นตัวอย่างของทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับ แนะนำแบบไม่ได้ละเอียดนะครับ แต่ก็จะให้แบบคร่าวๆนะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถไปดูหาข้อมูลที่เจาะลึกขึ้นไปได้ในคลิปหรือไม่ก็ในเว็บต่างๆนั่นเองนะครับ โอเคครับไปดูกับคอมแรกเลยคอมที่เกือบที่จะที่ 1 ทุกเกม นั่นก็คือ Mentor janna นั่นเองนะครับผม Mentor Janna นี่แทบจะเป็น comp ที่สมบูรณ์แบบเลยนะครับ มีทั้งป้องกันมี stun ตัว damage ก็ไม่ตายครับ ยิงแรงขนาดคนล้วงเข้าไปยังตายเองนะครับ โดน janna ยิงตายนั่นเองนะครับ comp นี้ผมก็ยังไม่ได้เล่นนะครับ ไม่มีช่องให้เล่นเลยเพราะว่ามันมีทุกเกมอย่างแน่นอนครับ ตัวหลักเลยนะครับก็จะมี janna นะเป็น damage ส่วนแทงก็จะเป็นโกบุโกะนะครับ damage รองก็จะเป็นไลท์นั่นเองนะครับไลท์ตัว 4 บาท ก็ไป reroll กันที่เลเวล 6 ไป comp ต่อไปแล้วครับ comp ที่ 2 นะครับ นั่นก็คือ bation kogmew นั่นเองนะครับ ก็เป็นสาย reroll เหมือนเดิมครับ ช่วงนี้น่าจะเป็น reroll แล้วครับ meta ตัว damage หลักก็จะเป็น kogmew นั่นเองนะครับ ตัวแท้งก็จะเป็นตัวสเวนนะครับ ตัว damage รองก็จะเป็นยาซูยาโออะไรเนี่ยแหละครับ ทุกตัวที่เป็นตัวหลักก็จะเป็น 3 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะไป reroll กันที่เลเวล 7 นั่นเองนะครับ ก็จะเป็น bation 6 นะครับ bation 6 comp สุดท้ายนะครับก็จะเป็น soul fighter นะครับ samira นั่นเองครับ ก็เล่นเหมือนปกติเลยครับ ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ทีมนี้มันเก่งมาได้ยังไง แต่มันเก่งมากๆครับ อาจจะเป็นเพราะว่าการปรับนู่นปรับนี่ทำให้ทีมอื่น เก่งเท่าเดิมนั่นแหละ แต่ว่ามันอาจจะเล่นไม่ได้หรือยังไงนะครับทำให้ soul fighter นี่กลับมาเก่งกลับมาเล่นได้นั่นเองนะครับ ก็มี samira นะครับเป็นตัว damage หลัก damage รองก็จะเป็นพี่หมี ถ้าจะให้ดีคือตัวต้องมีตราใส่หมีด้วยนะครับ แล้วถ้ามีตรามันก็จะเล่นง่าย แต่ถ้าไม่มีตรา comp นี้อาจจะเล่นยากครับ อาจจะไปไม่ถึงฝันก็ได้นะครับ ตัวแท้งก็จะเป็น sett นั่นเองครับ ตัวรองอีกตัวนึงคือก็เป็น gwen ซึ่ง gwen นั้นหายากครับ ถึงได้บอกว่าต้องมีตราถึงจะเล่นง่ายนะ บางทีอาจจะไม่เห็น gwen นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ gwen ก็อาจจะไปไม่ถึงฝันเหมือนกันนะครับ แต่รับรองครับตอนนี้มันค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ อาจจะทำขึ้นก้าวหา gwen ได้ง่าย ๆ ครับ อันนี้ก็เป็น meta ที่ผมเจอมาลองไปเล่นกันดูนะครับ ว่ามันใช้ได้หรือเปล่าครับ แต่ที่ผมเจอมามัน 3 ทีมนี้แน่นอนครับใช้ได้ครับลองไปเล่นกันดูครับผม ส่วนใครที่คิดว่ามีทีมเก่งมากกว่านี้หรือ meta เก่งมากกว่านี้ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง หรือมีอะไรแนะนำไว้ด้านล่างได้นะครับผมอยากได้ให้คลิปอะไรหรือยังไงนะครับ ส่วนใครจะมาพูดคุยกันอีกทีก็ตอนที่ผม stream ได้นะครับ เวลา stream ผมก็จะขึ้นตรงหน้าจอนี้นะครับเจอกันไปคุยกันในนั้นได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ